การสวดมนต์และบำเพ็ญกุศลเป็นการสักการะที่สำคัญในวัฒนธรรมไทย ซึ่งมักจะเกี่ยวข้องกับการเฉลิมพระเกียรติพระราชสมบัติและนี่คือเรื่องที่น่าสนใจ ในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 กระทรวงยุติธรรมได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวาร ซึ่งเป็นการสวดมนต์และบำเพ็ญกุศล เป็นเวลา 15 วัน และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ พิธีนี้ถูกจัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชินีของไทย พิธีนี้เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระราชสมบัติที่สำคัญ และมีคณะผู้บริหารของกระทรวงยุติธรรม ร่วมส่งเสริมการพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานในพิธีพร้อมกับผู้แทนของกระทรวงยุติธรรม รวมถึงนางพงศวัสดิ์ นิลโยธิน ปลัดกระทรวงยุติธรรม และนายสุภชัยใจสมุทรเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แต่ที่น่าสนใจคือพิธีนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสวดมนต์และบำเพ็ญกุศลเท่านั้น ในเวลา 9 นาฬิกาพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์ได้เป็นประธานในพิธีลงนามแสดงความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมกับคณะผู้บริหารกระทรวงยุติธรรม ซึ่งแสดงถึงความเคารพและการสักการะที่ลึกซึ้งต่อพระราชสมบัติ แต่ที่น่าสนใจคือทำไมถึงมีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศล และลงนามแสดงความอาลัยในวันเดียวกัน มีหลายความคิดเห็นเกี่ยวกับการสักการะแบบนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่ามีความเหมือนกันใดบ้าง หรือมีความหมายพิเศษอย่างไรอย่างไรก็ตามการสวดมนต์และบำเพ็ญกุศล เป็นการสักการะที่ลึกซึ้ง และมีความหมายอันล้ำค่ามันสะท้อนถึงความเคารพ และความขอบคุณต่อพระราชสมบัติ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยที่มีความหลากหลาย และมีชีวิตชีวา